สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนครับวันนี้ก็ป้าเพื่อนๆทุกคน มาเล่ลูกโงด ที่กำลังเป็นลูกกบครับผมกำลัง ขึ้นหนังบนเป้แล้วครับ ช่วงเริ่มขึ้นหนังบนเป้ก็จะมีอยู่ เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ โอ้ก้าที่ก้ากลบเนี่ย แต่ว่ายังมีห้างเลย นี่ครับผม แต่เป็นลูกออดก็ยังอยู่ในน้ำครับผมแต่ว่าก้า ยังไม่กรอบตีครับ นี่ครับผมเห็นอยู่ เห็นไหมครับ เป็นลูกกบแล้วครับผม เราต้องใจใจปากกาเจต ใส่เปหรือไม้กระดานครับผมมาขึ้นหนัง ครับตรงไม้ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาอยู่บนไม้กระดานแล้วครับผม ออกก้าเทก้ากรอบแล้วแต่ก็ยังมีอ้างอยู่เลย นี่นะครับลักษณะของ ลูกออดแต่เพิ่งกลายเป็นลูกกบแล้วก็ อ่า ก็เริ่มขึ้นป่าน นะครับตะหนังในตอนปากกาเจตเยอะแยะเลยครับ ก็ป้า เพื่อนๆทุกคนมาดูครับการพัฒนาการ พัฒนาของลูกออดที่กลายเป็นลูกกบครับผม เราก็จะใช้ เป้ ใช้ไม้กระดานก็ได้ครับผมมันได้ก็ได้ที่ลอยน้ำห้ามกระโดดขึ้นหนัง บางตัวก็ดังมันปักกระเจด พอประมาณตัก สองสามวันก็กัดแยกได้แล้วครับผม แยกไปเป็นบ่อลูกกบ ได้แล้วครับผม ครับก็ อยากจะเลี้ยงกบก็ติดตามได้ครับผมก็ติดตาม บ่าวม่อนวิถีปักษ์ใต้ได้ครับผมจะอัปเดต ให้ทุกคนได้ ชมกันครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม จากลากันตามนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ